โอ้
เออเน่เน่ท่านเอ๊ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ท่านมาเที่ยวด้วย
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> คุณท่านค่ะคุณแม่คะโอ้โห
โอ้นี่
ทำเนียนมากเลย
เหมือนมากอ่ะ
เหมือนมากจริง
เหมือนมากเลย
ซิ่งเหมือนกันเลยนี่ดูมีแต่งตรงแต่งตัวสร้อยเหมือนกันเลยไฮไลท์นี่เหมือนกันทุกเส้น
นะอ่านไม่ได้ ที่ แน่ๆคือผมนี่
<laughs>
ถึงไม่เห็นหน้าท่านเห็นแต่ผมก็รู้แล้วว่าเป็นท่าน
อ้าวเดินมา
อ่า
พบกับหลายท่านมาเยอะแล้วนะคะเอาเป็นว่ายินเห็นที่นั่ง
ค่ะ เนาะ
แวบๆเรานั่งคุยกันต่อไหมคุณแม่
ดีเลยค่ะ
เนาะ
ชักเมื่อยแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้
คุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีเป้าหมายในการเรียนตั้งแต่เด็กเห็นมีคนบอกอืม
ใช่ค่ะ แม่ก็อยากเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ อ่าแล้วก็ต้องเป็นจุฬาด้วยพอเข้าจุฬาไม่ได้แม่ก็มาเรียนที่หอการค้าระหว่างเรียนนี่ก็ได้รู้จักกับคุณพ่อ
อ๋อรู้จักกันได้ยังไงอะคะ
เพื่อนของคุณพ่อมาจีบน้องสาวของแม่จากคุณพ่อแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเห็นว่าแม่เนี่ยเออตอนกำลังเรียนก็มีคนมาขอเอาไปถ่ายปกหนังสือทำอะไรอย่างนี้อ่าก็บอกว่าไปเล่นหนังเล่นละครไหมเขามีเพื่อนไม่ไม่ค่ะเพื่ออ่าคนเนี้ย
อ่าอ๋อ คุณพ่อชวน อืม
ที่ว่ามาจีบน้องสาวเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเขามีเพื่อนเป็นดาราเดี๋ยวฝากได้
อ่า
อ่าแม่ก็เออลองดูตอนนั้นก็เลยได้ ก็ไปรู้จักกับคุณพ่อยังจำได้ว่าเขานัดไปเจอกันที่ช่องห้า
ค่ะ
สนามเป้าเพราะว่าคุณพ่อกำลังถ่ายละคร จำได้แม่นเลยคือเรื่องเพลิงกินนารีคุณพ่อเล่นเป็นหมอเห็นครั้งแรกเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกว่าถูกสเปคอยู่อย่างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คิดเป็นแฟนไม่ได้ชอบแบบ
ค่ะ
หล่อเพราะจำหน้าไม่ได้เลยคือหน้าคุณพ่อเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นอะคือไม่ใช่คนคมเข้มอะหน้าเหมือนอาตีทั่วๆไปอย่างเงี้ย
อืมอืม แต่มีจุดทำให้เราสนใจไหม
แต่ว่าจุดเด่นที่คือคือแม่เป็นคนชอบผู้ชายผิวขาวสูงแล้วก็ชอบให้ผู้ชายคนนั้นใส่ชอบผู้ชายที่ใส่สแล็กเสื้อเชิ้ต
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วเรื่องนี้คุณพ่อเล่นเป็นหมอคุณพ่อก็เลย
อืม อืม
พอ ถ่ายเสร็จแล้วก็นัดไว้เนี่ยก็ออกมาเจอเจอเพื่อนคุณพ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวเนี่ย
ค่ะ
ก็โอ้โห อีตาคนนี้ดู smart แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรก็คุยกันคุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปฝากกับแม่อารีนักดนตรีเพราะคุณพ่อเล่นืเรื่องชลาลัยกับท่านอยู่
อ ม อืมค่ะ
ช่วงนั้นคุณพ่อก็จะแวะมาหาที่หอการค้าอะไรเงี้ย
แล้วยังไงอยู่ดีๆแล้วมาใจอ่อนให้คุณพ่อได้ยังไง
ก็ ก็คือพอช่วงนั้นก็คุณพ่อก็บอกอ่ะเรื่องนี้บทนี้ไม่ชอบก็ลองดูลองไปดูคือคุณพ่อหาเรื่องจะพาเราไปด้วยที่ไหนที่ไหนเงี้ยแล้วก็เออถ้าถ้าสมมุติมาผ่านผ่านที่มหาวิทยาลัยตอนนั้นก็เริ่มแบบ
อ๋อ
คือคุยพอแบบหาสนิทเราก็มองว่าเออไม่ได้มองว่า
สนิท ค่ะ
ชวนเราไปแบบแบบแฟนคุณพ่อก็หาก็ชวนไปบอกเออใช่ก็แบบไปดูไหมดูเนี่ยดูพี่ทำงานเนี่ยเป็นยังไงไปดูเขา
อ่าอ่าอ่าไม่ได้กะชวนไปเดทหรอก ดูพี่ทำงาน
คือเหมือนกับใช่
ด้วยสำเนียงของ เอ
<laughs> เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับว่าไม่ใช่บทบท
อเข้าใจเลย พี่ทำงานนะจ๊ะโอเค
ไอตอนนั้นน่ะเห็นว่าบทแรกเนี่ยเราไม่เราไม่เราไม่ชอบก็ลองไปดูว่าวิธีการทำงานของนักแสดงเขาทำยังไงก็ตอนหลังพอไปก็เริ่มรู้จักสนิทแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเราก็ได้เห็นพอใกล้ชิดเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนละเอียดอ่อนเอ่อพอเขาเงินออกจากการแสดงเขาไม่ใช่คนรวยอ่ะไม่เป็นคนที่ไม่ใช่ครอบครัวมีฐานะ
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบ เออเออ ค่ะ
เวลาเงินเดือนออกหรือเงินเงินนักค่าแสดงเขาออกเขาก็จะไปชวนไปช่วยดูเสื้อผ้าให้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนละเอียดอ่อนเพราะว่าถ้าคนบางคนเนี่ยมันจะเห็นแก่ตัว
ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหมเขาจะไม่ไม่คิดถึงคนรอบข้างค่ะ
อืมก็นี่ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ชนะใจ
ใช่
หลังจากนั้นคือชนะใจมานานไหมคะกว่าที่คุณแม่จะเริ่มแต่งงานกันหรือวางแผนแต่งงาน
สามปีค่ะแม่รู้จักคุณพ่อสามปีค่ะสามปีแล้วคุณพ่อก็เออเออ
สามปีที่คบกัน
แต่งงานเถอะแล้วพ่อห้าคุณพ่อบอกแต่งงานเถอะเพราะว่าเขา
น่าแต่งงานเถอะ <laughs> แต่งงานกับพี่นะอย่างนี้ป่ะคะ
เพราะเพราะตอนนั้นคบเนี่ยคบเอ่อทางครอบครัวของแม่ก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามองว่าคุณพ่อเป็นนักแสดงเหมือนหลักลอยอ่ะ
อ้าวเหรอ
อ่าแต่เราก็มองใช่เราก็มองว่า
อ๋อใช่ใช่สมัยก่อน
ไม่มั่นคงอาชีพเนี่ยมันไม่มั่นคงแล้วคุณพ่อก็ไม่ใช่เป็นคนพื้นฐานเดิมเป็นครอบครัวที่มีฐานะก็เราก็หนักใจเรื่องว่าเออถ้าแต่งไปก็คงจะไม่สบายเท่าไหร่แต่ว่าแม่ก็มองว่า
อืม
เอาคนดีอ่ะเงินทองมันไปหาทีหลังได้แม่ก็มองอย่างนั้นฮะก็เลยตัดสินใจแต่งงาน
อ่า ค่ะ
แต่พอแต่งแล้วเราก็เราก็เหนื่อยจริงๆต้องปากกัดตีนถีบเลยอะฮะ
อ๋อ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 
ก็เรียกว่าตอนนั้นก็แม่ก็ได้รับรางวัลนะแม่กับคุณพ่อก็ได้รับรางวัลคู่ทรหดจากรายการของบริษัท
อ๋อ อ๋อ
Workpoint จากรายการของคุณปัญญาได้รางวัลได้รถกระบะมาคันน่ะ
โอ้ อืมอืมโอ้
<laughs> รู้สึกจะเป็นของฤดูอะไรไม่ทราบตอนนั้นน่ะ
ขนาดนั้นเลย อ้าโอ้โหแค่ฟังเรื่องราวของคุณแม่คุณพ่อนี่ก็เรียกว่ามันแล้วค่ะยังไม่ถึงเรื่องของน้องๆเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดิน
่
ชมอีกหลายๆท่านก่อนที่เขายืนรอเราอยู่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อ
เนาะเออใช่ หายเมื่อยแล้วด้วยนะ
อ่ะหายเมื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พร้อมเลยไปเลยค่ะ เลดี้กาก้านี่ถือว่าเป็นหุ่นตัวล่าสุดเลย
ใช่
ใหม่ๆเลย
อ่า
ทีนี้หนูถามแม่ดีกว่าสมมติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย เกิดมีหุ่นมาดามทุสโซของ น้องมินทิตา อย่างเงี้ย
แม่ก็จะต้องรีบมา action ถ่าย
<laughs>
แล้วก็คงจะ ถ่ายเก็บไว้เยอะๆเพราะว่าต้องถือว่า
เออถ่ายจนตัวซีดกันไปเลย อืม
เป็นประวัติศาสตร์เพราะไม่ใช่ทุกคนจะได้มาเป็น
อืมอืมอืม
รูปปั้นอยู่ในมาดามทุสโซได้หมดถูกไหม
ใช่ นี่หนูก็รออยู่นะคะว่าเมื่อไหร่จะมีทำหุ่นมาดามทุสโซ เอ เอฟ หนึ่ง เรียลิตี้เมืองไทยนะคะเรารออยู่นะคะตอนนี้เราพยายามฟิตหุ่นกันอย่างมากนะคะรีบถ่ายก่อนที่เราจะโรยรา เอางั้นเลยนะโอ้ใช่ค่ะจริงๆแล้วเป็นความภาคภูมิใจจริงๆอ้าวไปดู
อืม
ไปดูหุ่นตัวนี้หนูต้องนำเสนอคุณแม่ต้องชอบมากแน่ๆจอร์จคลูนี่
อืม ใช่โอ้จอร์จคลูนี่
เขามีให้เรานั่งจิบชากับจอร์จคลูนี่ไหมคะ
นี่อันนี้อันนี้ อันนี้ของคุณพ่อเลยนะคะชอบมากนี่
อ่า โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ต้องคงต้องไปถ่ายรูปกันแล้วล่ะ อันนี้คุณแม่ซบด้วยอ่ะถ่ายไปแล้วคุณพ่อจะโกรธไหมเนี่ย
อืม
อ่ะ ห้าสี่สามเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม
จอร์จคลูนี่
Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing, but while we're apart, don't give your heart.
เราเจอที่หมอแล้วค่ะคุณแม่เป็นที่ที่เหมาะแก่การนั่งพูดคุยกันที่สุดในวันนี้
อ่า ใช่ ใช่แม่ก็ว่างั้นน่ะ
นั่นคือต่อหน้าสตรีท่านนี้ค่ะ
พอเริ่มเมื่อยแล้ว อืมโอปรา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โอปราห์วินฟรีค่ะ
วินฟรี <laughs>
เมื่อกี้สงสัยมากเลยค่ะที่คุณแม่ทิ้งท้ายว่าเป็นคู่รักทรหด
ใช่
เป็นยังไงคะคุณแม่หลังจากแต่งงานกันไปแล้ว
อ่าก็ตอนนั้นเรียกว่าพอแต่งงานเนี่ยก็คือสภาพฐานะมันก็ลุ่มลุ่มดอนดอนน่ะนะคะ
อือฮึ
แล้วก็
คือมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ใช่ไหมคะว่า
แม่เอง ค่ะก็จริงๆแม่ก็ว่ามันมันก็คงจะอย่างนั้นน่ะก็คือเป็นเพราะจังหวะแม่แพ้ท้องตอนนั้นแม่แม่เอ่อพอแต่งงานเนี่ยแม่เรียนจบแม่ก็ไม่ได้ทำงานแต่แม่ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าเพราะความที่เราชอบทางด้านนี้พอแม่แพ้ท้องเนี่ยแม่ทำอะไรไม่ได้คือแพ้แล้วหนักมากอ่ะก็คือต้องให้น้ำเกลือต้องนอนอย่างเดียวเพราะงั้นมันจะอาเจียน
อืม อ๋อ อืม อ๋อเป็นคนแพ้ท้องแรงมาก
อาเจียนมากค่ะค่ะใช่ก็เลย แม่ก็เลยตัดสินใจเลิกทำร้านก็ยกร้านให้น้องแล้วแม่ก็นอนอยู่บ้านคุณพ่อก็หาคนเดียวคราวนี้พอฐานะมันไม่มันย่ำแย่คุณพ่อก็เลยตัดสินใจ
อืม อืม อืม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 
ทำน้ำอ้อยแล้วตอนนั้นก็เลยเพราะความที่แบบคุณพ่อสู้ชีวิตอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นนักแสดงพอมีงานแสดงคุณพ่อก็ไปแสดงแล้วก็ตอนหลังก็ก็บอกแล้วนักแสดงเนี่ยมันจะมีมาเป็นช่วงๆอ่าพอช่วงไหนงานเยอะคุณพ่อก็ให้ลูกน้องขับรถส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนหลังพอเราคุณพ่อไม่ได้ดูเพราะงานเยอะงานทางด้านการแสดงเยอะก็ปรากฏลูกน้องก็อีลุ่ยฉุยแฉกอ่ะ
อืม อ่า
ก็เลยต้องเลิกไปค่ะ
ก็เลิกไปอืมแล้วหลังจากนั้นพอเริ่มมีน้องเมย์
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีน้องมิ้น
ค่ะ
อีกคนชื่ออะไรคะ
น้องไมค์ค่ะ
น้องไมค์พอมีลูกครบสามคนแล้วเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง
คือครอบครัวเราเนี่ยคือคุณพ่อกับแม่เนี่ย ไม่ใช่คนใช้เงินฟุ้งเฟ้อ
อืม
คือพอคุณพ่อหาเงินได้คุณพ่อจะให้แม่หมดเลยให้แม่ถือแล้วก็แม่เองเนี่ยไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยอ่ะไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
ใช้เงินอีลุ่ยแฉกของอะไรที่ไม่จำเป็นแม่ก็ไม่นั่นก็เก็บหอมรอมริบเป็นช่วงเราก็มาซื้อบ้านก็ค่อยๆขยับฐานะแม่ก็ทำงานคือทำร้านเสื้อ ก็ไปเรียนเสื้อผ้าความชอบน่ะนะคะก็ช่วงหายแพ้ท้องก็ตัดสินใจว่า เราจะทำอะไรเพราะว่าเราจะไปเริ่มทำงานมันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วร้านเสื้อเราก็ยกให้น้องไปแล้วร้านที่ขายเสื้อผ้าเราก็เลยตัดสินใจไปเรียนเรื่องเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
ก็เรียนแบบจริงๆจังๆความชอบอ่ะแล้วพอ แม่เรียนแล้วแม่ก็ฝึกทำของแม่จนกระทั่งเราเชื่อมั่นในฝีมือแม่ก็มาเปิดร้านทุกอย่างก็ค่อยขยับ
อืม
อาจจะโชคดีที่ว่าแม่พูดอะไรลูกสามคนก็ฟังอ่าก็เขาก็เป็นเด็กดีอ่ะก็เชื่อ
อืม
เชื่อฟัง
เลี้ยงง่ายสามคนนี้ไม่มีปัญหา
อ่าเลี้ยงง่ายค่ะ อ่า ก็
แต่คนที่เรียกว่าเลี้ยงง่ายแล้วถึงว่าได้สมญาว่านางฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ
ก็ น้องมิ้นค่ะ
น้องมิ้นเลย
คือคือแม่บอกเลยว่า น้องมิ้นเนี่ยแม่มักจะพูดกันกับป้าคือคือพี่สาวแม่เนี่ยนะคะมักจะบอกว่า น้องมิ้นเนี่ยเขาเหมือนสวรรค์ส่งมาเกิด
Last dance, the very last dance for me.